เออฝันเกี่ยว
อันนี้
ไม่มีเหรอ
อันนี้ของใจใจไม่เห็นเลขไม่มี
ไม่มีเหรอ มีปะ
มันต้องมีนะ ธูปนะ
ไม่ถึง 5,000
เอิ้นเนี่ยพ่อใหญ่บ้านเฮาเนี่ยทวนเอิ้นผู้เฒ่าผู้หยังมากิน
เจ้าที่เจ้าทาง
เออ ทุกผู้ทุกคนนะ ที่อยู่ทางใดก็มาเด้อ
มากินนำกันนี่แหละ
นำกันหรือเอิ้นมาเบิดเนี่ย อยู่ในละแวกนี้ บ่ว่าอยู่ทางทิศใดก็แล้วแต่
มาปกปักรักษาลูกหลานนะ
ที่ไปเฮ็ดหยังที่สิ่งที่บ่ดีนั่นน่ะ เฮ็ดหยังผิดพลาด เฮ็ดหยังบ่ถูกก็ขอโทษขออภัย
เอา เจ้าบ่ได้เว้าตอนจุดธูปติ
เดี๋ยวจะก็
เว้าหมดแล้ว เว้าหมดแล้ว
แล้วคุณนะโมตัสสะภะคะวะโตอยู่เด้
เออ นั่นมัน
เราก็มาจ่มอันที่จ่มปากจ่มคอทีหลัง หรือว่าเราบ่ได้เว้าตอนจุดธูป จะได้หมู่เขาเว้าเบิดแล้ว คำจังซั่น
มา เขาจะถือต่อ
ตัวสุดท้ายเอ้ยว่า
นี่
เป็นทะแม่งก็สิเป็นเลข
64 นี่อยู่นี่จริงๆ ด้วย ตังค์ปลิวไป อันเดียวกันเลย
เดียวกันเลยกับ
เออ ท้ายเลขนี่
64 เท่าใด
64
อันนี้ 74 ว่ะ
64
47 47 แม่
47